สวัสดีครับโค้ชวีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณอาร์ต
ครับโค้ชวีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับภาสวีร์ ลพอุทัยครับ CEO Realty One Estate ประเทศไทยครับทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เริ่มต้นตั้งแต่นายหน้าจนครบวงจรจนถึงสร้างขายเลยครับ ครบจบที่เดียวที่นี่ครับ
นอกจากนั้นยังเป็น daddy ด้วย
เป็นเด็กสร้างของลูกสาว
<laughs> น้องมีเธอใช่ไหมครับ
ใช่
ครับโค้ชวีให้ความรู้แบบที่เป็นเพชรบนยอดมงกุฎเลยนะฮะของการที่จะมาเป็นนายหน้าเนี่ยที่ประสบความสำเร็จต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ
องค์ประกอบที่ประสบความสำเร็จก็ต้องมีเรื่องของความรู้เกี่ยวกับอสังหาในทุกมิติ ด้านการตลาดการซื้อขาย อัปเดต demand supply ในพื้นที่ตลอดเวลา นี่คือ skill สำคัญของนายหน้าพวกมืออาชีพเลยนะ เพราะว่าเขาจะรู้จุดณราคารับฝากเข้ามา แล้วก็จุดที่ราคาที่สามารถที่จะขายให้กับลูกค้าได้
อื
key สำคัญที่สุดอ่ะสุดท้ายแล้วว่ามันก็มาจบในเรื่องของกระบวนการของสินเชื่ออีกทีหนึ่งเห็นไหมครับว่ามันต้องครบวงจรทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำอาชีพนี้ไม่ใช่เฉพาะเป็นเซลล์ขายบ้าน
ม อืม อืม
หรืออาชีพขายบ้าน
อืม
เพราะนายหน้าไม่ใช่พนักงานขายบ้านนายหน้าคือ consulting รวมถึงนายหน้าในกลุ่มที่ขายทรัพย์แปลงใหญ่ๆ พวกนี้เขามี skill ในเรื่องของการ deal maker เลย ต้องครบองค์ประกอบ อาชีพนี้ถ้าจะเปรียบไปก็เหมือนแมงเม่าอ่ะ อันนี้พูดตรงๆนะ
อืมอืม
ในหลักตลาดทั่วๆไปในตลาด mass ของนายหน้า แต่กองไฟอ่ะมันจะเป็นตัวคัดกรองคนที่อยู่ได้ในอาชีพนี้ มันก็จะบินอยู่ได้อย่างสง่าผ่าเผย และอยู่ในอาชีพนี้ได้อย่างปีกกล้าขาแข็งในอาชีพ
อืม ขอนิสัยของนายหน้าที่ต้องสำเร็จนะครับ
มันก็ต้องอินกับอาชีพนี้ โดยทั่วไปกลุ่มที่คิดจะมาจับเสือมือเปล่าในอาชีพนี้ ไม่ควรเพราะว่าจริงๆแล้วเราสอนให้จับเสือมากกว่า เสือมันค่อนข้างดุอาชีพนี้ไงมันถึงมีคนจะออกจากอาชีพนี้ แล้วก็โดนเสือกัดไปเยอะมากเลย จะมาจับเสือเนี่ยมันต้องเรียนรู้เรื่องของการจับเสือมาอย่างดีไงแล้วการจับด้วยมือเปล่าเนี่ยขอบอกตรงๆเลยว่าเข้าใจผิดกับอาชีพนี้ มันจะได้แค่มาจับแพะกับแกะเท่านั้นเอง
อื
ไม่สามารถที่จะมาจับเสือได้
ม
เพราะเสือนี่พูดง่ายว่าต้องมืออาชีพเท่านั้น มันจะเหลือพวกจับแพะจับแกะ
อืม
มันก็มีในกลุ่มนั้นน่ะเราจึงสอนให้ทุกคนเนี่ยเป็น
อืม
deal maker นะ ถ้าจะเปรียบเสมือนก็คือการจับเสือ
เป็น deal maker
แต่ว่าไม่มีมือเปล่าหรอกครับ อย่าเข้าใจผิด
อืม
อาชีพนี้ไม่มี
ไม่มีนะฮะก็ต้องทุ่มเทต้องตั้งใจต้องโฟกัสใช่ไหมครับโค้ชครับ
ใช่ใช่
ขยายความอีกนิดนึง deal maker เมื่อกี้พูดไปแล้วขอคำจำกัดความอันนี้อีกนิดนึง
คือ deal maker เนี่ยมันขั้น advance แล้ว
อืม
มันไปถึงในเรื่องของวางโครงสร้างเรื่อง feed และ
ครับ
รายละเอียดทุกส่วนเลยอะถ้าพูดถึงหลักวิชาการมันก็เป็นเล่มแล้วการ deal maker ต้องเรียน
อืม ครับที่นี่สอนอะไรครับแนะนำหน่อยครับเผื่อว่าคนสนใจจะมาเรียนอยู่ที่ไหนยังไงครับ
ต้องรู้ ที่นี่จริงๆแล้วสอนนายหน้า แต่จริงๆแล้วที่นี่มันเป็นมากกว่านายหน้านายหน้าเนี่ยมันเป็นเส้นทางสู่ความมั่นคง เป็นเส้นทางนะที่เกี่ยวข้องกับอสังหา ที่เนี่ยเราพัฒนานายหน้าไปจนถึงเส้นทางที่สามารถเป็นเส้นทางสุดท้ายของอสังหาริมทรัพย์ ก็คือการเป็น developer
เป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคนเลยนะครับก็คือที่นี่นะครับที่
ใช่
Realty One ใช่ไหมฮะ
เรียนที่วันครับ
ครับ